คุณเคยตีตูดผมนี่
เฮ้ยผมเจอไอ้แร่นี่อะแร่ไอ้
ใครตีก้นผมอ่ะ
เออตายไปหนึ่งตัว
อุ้ยของ
นี่เอ้ยนี่ไงโอ้ยโอ้ย
อุ้ยของเก็บไปก่อนแล้ว
เก็บผมของเต็มผมของเต็มมีเพชรด้วยเก็บเพชรหน่อย
เพชรอะไรผม
เฮ้ยมีเพชรตรงนี้ที่ผมคุณอยู่คนนี้ครับยัน
เพชรคุณเก็บเลย
เก็บไม่ได้ของเต็มผมสู้เอง
เพชร โอ้เรียบร้อยเก็บไปแล้วครับพี่
เออขอบคุณนี่โคลาโคลา
โค ของเต็ม
โอ้ยอย่างเยอะ นี่เราโคตรจะแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีกันเองด้วยอ่ะพวกนี้ นึกว่ามันไม่ตีแค่ซอมบี้อ่ะมันก็ตีซอมบี้นี่หว่า
ไม่ของมันจะไม่ใช่อะไร
ผมทิ้งดาบไม้แป๊บดาบไม้โคตรไร้ประโยชน์เลยตอนเนี้ย
คุณผมมีเพชร
ไหนๆเราก็มีดาบเพชรแล้วอุ้ยเฮ้ยผมเจอแสลงชอยแยง ทะแนงทะแนงทะแนงพะดังพะแดง
มองหน้าไหมจ๊ะ แมวนี่เป็นไร
เป็นผู้นำไม่ใช่
เป็นอย่าง กินปลาแซลมอนหน่อย
เอ้ย
เป็นไรอ่ะ
คนบ้าแล้วขู่แมวนะผมนะคนนะ
ดูนะ
เดี๋ยวเอ้ย
เดี๋ยวไม่ได้ มันมืดแล้ว
เจ๊เอ๋
ดูมันนอนสิ
เฮ้ยคุณเที่ยงแล้วอ่ะ
เที่ยงอะไร
ได้กินข้าวหรือยัง
ผมจะเกาพุงให้แมวผมอยู่เลย
คุณนี่คุณโดนเกมไหมเนี่ย เดี๋ยว report เลย
โดนเกี่ยวอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวสุกุระเจอแล้วของดี
จริงเหรอ ผมว่าไปนะ
อยู่ใกล้ๆอยู่เนี่ย หาว่าไก่เนี่ยผมบอกว่าถูกแล้วไม่เชื่ออุ้ย
คน
เออขอโทษครับพี่
อุ้ย
ขอโทษครับพี่
ทำอะไรวะพาให้มาตาย
เร็วพี่มาเร็วพี่ หนีไม่ทันแล้ว
โอ้ ยเหนื่อยจริงๆเว้ย คุณรู้ไหมว่าตอนนี้แมว
วันนี้มาทานารุโตะ
คุณคิดสภาพนะตอนที่แบบ
โอ้ยนอนมันคือขยง
คุณคิดสภาพนะตอนที่คุณกำลังนั่งท่าสมาธิแล้วเอาแมวคุณมานั่งบนตักสมาธิแล้วมันกำลังนอนถีบคุณอยู่แล้วก็เอามือมาตบหน้า
พี่
คิดเดี๋ยวนะ
มันจะตาย มาเร็ว มันจะตายแน่
แมว
มันนี่มันเยอะเป็นแสน ว่ายัง โอ้ย ตายแน่ ตายแน่แน่ ทุกคนผมตายแน่แน่ เยอะโคตรอ๋อ ตายแน่ เออมันโดนกินใจกินเนื้อ
อยากไม่ได้
เออ เออ
แป๊บนึงนะผู้ช่วยอะไร
แล้วผมก็ลืมไปแล้วว่าเป็นไหนวะเนี่ย ไอ้แกะเอ้ยอือ
โอเคผู้ช่วยมาแล้วผู้ช่วยแหลกมากเลยผู้ช่วยก็เลย
อือ ผมตายแล้ววะแล้วเราอยู่
ตัดต่อ
หนีไป
ควรไปหาป่าซากุระยังไงอะ
ไปทางไหนก็ได้ที่คุณจำมันได้ไหม
ไม่ได้ผมไม่รู้ก็ผมว่ามาไงจะไม่ได้ไอ้ปึก
โอเค ก็ตรงที่เราไปตั้งแต่ตรงลงน้ำอ่ะจำได้ไหมตรงนั้นเราไปลงที่ลงน้ำอ่ะ
ลงน้ำอะไร ลงน้ำอะไร
ตอนที่ลงน้ำไม่ใช่ยังไงตอนที่เราไปตีไอ้พวกนั้นได้เพชรอ่ะ
มองหน้า เลย นี่กระต่ายนี่มาจากไหนวะ
มันตีกันเอง
ดูมันมามันมีอีกแล้วเหรอตัวนั้น อ๋อมันไล่ล่ากัน
villager จะฆ่าคุณอ่ะอุ้ย
คุณไปเถอะ
ไปไหน
ไปป่า อุ้ยมันมีตัวคุณไปไปไปฆ่ากันเออแกสูญพันธุ์แน่
เฮ้เฮ้เฮ้ จบแล้วไปคนเดียวตายแน่คุณอ่ะ
คุณ ทำไม
ไม่บอกผมมันอยู่ไหน
อยู่อะไร มันอยู่ตรงนั้นนั่น
ตรงนั้นตรงไหนผมอยู่ไหนอยู่ไม่รู้
ตะกลัวดิ
ล้างล้างนี่ลงโดนลงเร็วนี่ล้างคุณอ่ะ
ทำไม ไป
กดโลกดโลกดโล
คุณโล่อย่างวะ
มันเดินมาแล้ว เออ
ผมกำลังดูนี่
เออ อุ้ยตีแรง
ไปทำผมเลย
อุ้ย ช็อตกันเลยอ่ะ
คุณผมโดนลุมอ่ะ อย่า
คุณก็พาไปลงที่ถ้ำอีก
ไปได้ ไปด่าเพชรนะ
โอเคไปเลยถือว่าผมบอกว่าพี่ผมว่าคุณโหลดลงก็ถือว่า โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ เรื่องไหนน้ำลงน้ำมันเนี่ย
มาดิสกอลิตัน ฉันมีดาบเพชรแล้วเว้ย
skeleton สกันก็ยังไม่กลัวมันก็ลากของผมอยู่นี่
น่ะ มันเหรอเนี่ยก็
เฮ้ยตรงนี้เปล่าตรงนี้แน่ตรงนี้แน่นอนตรงนี้แน่ตรงนี้แน่
เป็นไรหนา ยิงทำไมนะหนุกมากเหรอ
เถื่อนจังเนาะ
ซอมบี้เขียวไงกินน้ำเขียวอ่ะเหรอ มังเนี่ยหาเรื่องสักบาทไหมเนี่ยดาบเพชรกันอีอ้วน
คนยังบูลลี่มันอีกนะ
เพราะมันขี้กัน หาเรื่องอีก
skeleton เหรอ
เออ
มันไม่ได้เรียกผอมอะอันนั้นเรียกกระหล่องกล่องนะครับนะ
เออมันขี้กลางเลย เอ้ย
นั่นมันเรียกว่าผอมแล้วนะรู้ไหม
สกปรกอ่ะ อีน้องชาเขียวไปเลยไกลๆไป ไปเดี๋ยวตายแล้ว
นี่ผมจะเจอกล่องสกอร์แล้วเนี่ย
อีหนอนขี้
คุณไม่ช่วยผมหาเลย
นี่บอกว่าจะไปโดนแล้วนะ
เจอแล้ว
ช่วยคุณใหญ่แมงมุมนี่สีใจลำคาญ
ไอ้แมงมุม แก บังอาจมาฆ่าฉันตรงที่ฉันแล้วแถมยิงก็ติดแล้วโดน damage ด้วยไอ้มุกนี้มันน่ารังเกียจจริงๆ กลัวด้วย ดูเนี่ยสกุระสกุระฉันมาหานายแล้วโอ้ย
คุณซากุระเหรอ
เจอตั้งนานแล้วเนี่ยคุณยอมมา
โอ้ยแล้วคุณ
ก็บอกไปครั้งนี้ตะกี้แล้ว
รู้ไหมไหนบ้านเอ็มซีอยู่ไหน
ไปลูกคุณเจอผมไม่เดินไปตรงนั้น
โอ้ คนไม่ต้องไปแล้วถ้าตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นแหละมันเยอะๆ
ไปตรงไหน
คุณขึ้นป่าขึ้นไปบนป่าซากุระ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ <laughs> ก็ทางแบบเริ่มแบบ
คุณขึ้น
นักเล่นปลากัว
ทางเลย
โคตรแบบขึ้นแบบชิวเกินสตรีทแล้ว
โอ้ยคุณขึ้นไปเถอะผมขี้เกียจ
เดิน สอง double kick
แต่ผมว้าไปดีกว่า
อุ้ยมัวบริสุทธิ์ บริสุทธิ์จริงไหมเนี่ย
คุณ
ตาย
เอาไม่ตายคุณว้าไปได้ปะ
โอเคผมว้าไปได้อุ้ยผมเจอเอเลี่ยนปรสิตฝักตูดอยู่เนี่ย